สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Pim and Pink Channel ตอนนี้เราก็อยู่ที่ฟาร์มแกะนครนายกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับทุกคนไป เข้าไปดูกันดีกว่า ฮะอุ้ยแกะเต็มเลย
โอ้ตัวอ้วนๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
แกะเต็มเลยครับทุกคนไปมาเลือกอาหารก่อนเลยไปอาตะกร้าไป เลือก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 เอาอะไรมั่งมาดูสิ เฮ้ยขนมปังพวกนี้กินได้ด้วยเหรอเนี่ย
อู้
ขนมปังจะให้ได้ทุกอย่างครับ แกะกวางม้ากระต่าย
เนี่ย
อืม
ได้หมดเลยครับสัตว์ในฟาร์มชอบกิน
เนี่ยเขา
อืม
ขนมปัง
อ่าเขาจะมี
แต่ว่าพี่ห้ามให้ปลาคาร์ฟอย่างเดียวครับ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้นมแกะนมหมู
นมแกะนมหมู
มีลูกแพะก็กินได้ครับ
โอเคอันนี้นกนก
อันนี้นกแก้วตัวเล็กครับ เป็นพวก cockatiel หงส์หยก
สงสัยไม่รอดนกแก้ว
อันนี้จะเป็นมาคอมาคอตัวใหญ่ครับอยู่ในสัตว์
อ่าฮะเอาเอาผักเอาผักไปให้เด็กก่อนเอา
ไม่กล้าให้นก
เนี่ยผักยาวๆก็ได้ครับไม่โดน
ผักไปให้สัตว์ก่อนไป เนี่ยเอาเนี่ย
คาปิบาร่าชอบกินอันนี้ค่ะคาปิบาร่า
อ่า
อ่า
เอาอะไรเอาอะไร เลือกเลย
คาปิบาร่า
หรือเอาเอาแครอทเอาแครอทดีกว่ามั้ง
ก็ให้ได้หลายอย่างพี่แกะกวางม้ากระต่ายได้หมดเลย
เออแครอทง่ายกว่า
อันนี้ต้องแบกไป
ใช่ครับ
อ่าอันนี้ต้องแบกไป
จะมีอันเนี้ยห้ามให้กวางอย่างเดียว
อ่าฮะ
นอกนั้นให้ได้หมดเลยสัตว์ปีก
โอเคเอานี่ดีกว่าอย่างนั้น
สัตว์ปีกก็กินได้ครับ
อ่า
อ่าฮะเอานี่ไป
เอาแครอทแล้วแม่ก็จะเอาอันนี้
โอ้ อาหารปลาไปด้วยอาหารปลาไปด้วยอาหารปลาไปถุงหนึ่งอ่ะ โอเค
อะไรที่ว่าเป็นศัตรูสัตว์ปีกอะครับกินพวกข้าวโพดได้ครับ
อะไรอีกไหม โอเค อ่ะแม่จะเอานั้นใช่ไหม แม่เอาไปให้เต่าใช่ไหมอ่ะเอาไปสามอย่างไป
จะให้คาปิบาร่า
หรือจะเอาขนมปังไปดี
ไม่แม่หนูเอามาให้แล้วคาปิบาร่า
ลูกรักแม่ เนี่ยอันนี้เขาชอบคาปิบาร่าแต่อันเนี้ยแครอทเต่าก็กินได้
อ๋อ ใช่
เต่าเนี่ยเขาจะมีรูปว่าสัตว์อะไรกินได้กินอะไรได้
อืม ไป
แล้วแม่แครอท
เด็กหญิงเป็นผู้ใหญ่สองเด็กหญิงครับ ครับ
นี่ครับทางเข้า
อาหารสามอย่าง
นี่ว้าวสวยสวยสวยข้างในสวย
สามสี่ห้านะครับ
สามสี่ห้าครับเลขสวยครับงวดนี้
ไม่คิดตัวเล็ก
อ่าได้แล้วครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปเลย
คาปิบาร่าโชว์
หุยตรงนี้สวยอ่ะ
น้องซ้ายมือขออนุญาตให้น้องถ่ายรูปครอบครัวเลย
ตรงนี้สวยอ่ะ พี่ปะครับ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  ปะครับปะครับ ปะครับว้าว ไปแล้วครับเด็กเดินดุยดุยแล้วโอ้ยข้างในเขาจัดร่มรื่นมากเลยนะ โอ้โห ใช่
ก็ทางนี้เหรอ
ไปทางไหนไปทางนี้มั้งไป ลุยเรากำลังเข้าป่าครับตอนนี้เรากำลังเข้าป่าอยู่ นี่ สุดยอด
ทำกันก่อน
นี่มีถ้ำน้ำตกด้วยครับทุกคน นี่เรากำลังเข้าถ้ำน้ำตกกันอยู่ โอเคเลยสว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 ย อ่า ว้าวสุดยอด เราเข้ามาในถ้ำน้ำตกครับตอนนี้
โอ้มันเป็น
ว้าว
โอ้อากาศดีมาก
อ่า
โอ้มันเป็นถ้ำน้ำตก
นี่
เป็นถ้ำนั่งพักผ่อน
อืมครับ
ไปต่อไปต่อ ก็คือเข้าถ้ำปุ๊บก็ทางตัน
ก็เป็นที่นั่งพักผ่อนเนาะตรงนี้เป็นที่นั่งพักผ่อนเขา
อ๋อมันเป็นแต่ว่ามันเป็นแค่ทางแคบ
อ๋อทางแคบยิบรอนต้า
เหมือนมีสะพานเออเหมือนมีสะพาน
<laughs> อ่า อ่า
แต่มันแคบไป
แคบแคบแคบไปทางด้านหน้าดีกว่าครับ
มันมีต้นไม้กั้นอยู่
อืม ไปเลย มีคนยืนนั่งอยู่ที่หน้าร้านกาแฟ
น้องบอกว่า
เขาคือใคร
น่ากลัว
เขามีหน้าไหมพิง เขามีหน้าไหม
เอาไปหนีแล้ว
เอา เอาไปไหนคะ
หน้าผีอ่ะ
เอานะผีเหรอใช่เหรอ ไม่ใช่ อ๋อไม่ตาไม่ตาโอเค
เดี๋ยวเราจะหลงป่าได้นะ
ไป ไปโอเคนั่นนกเหมือนกันนี่ก็นกนกนกเต็มเลย มีม้าลายด้วยโอเคม้าลายตัวยาวจังเนาะ
พี่ยาตัวยา
<laughs> เออ นี่
ไก่
ไป ตรงนี้เป็นโซนคาเฟ่นะครับ
พูดพูด
อ๋อสับผุผุ ว้าว
อุ้ยนั่นเป็นเป็นอ่างแม่มดเนาะ
<laughs> ไป
อ่างแม่มดได้เวทมนต์อยู่
เดินต่อแล้วเด็กๆไป ยังไม่ได้ให้อาหารสัตว์สักตัวเลยครับมาถึงนี่ ไป นี่เป็นนกยุงนกยุงขาวนกยุงเผือกนกยุงเผือก
ยุงอินเดียหรือเปล่า
ใช่นกยุงอินเดียทำไมเขาร้องกันจังอ่ะ
อ๋อแบแบแบ
เออแบ
แบ
แบ แบนี่ครับ นกยุงเผือกอินเดีย หุย เออ
ตัวนั้นมันมันโชว์ปีกมันโชว์ปีกพ่อ
ฮะ
มันแผ่
ไหนตัวไหนตัวไหนนี่นี่ก็แพรนี่นี่นี่
ตัวนี้ก็แผ่
นี่
ไม่ตัวนี้มันแผ่
ตัวนี้ก็แผ่สวยตัวนี้ก็แผ่สวย แผ่สวยเหมือนกัน แผ่สวยเหมือนกันนะครับตัวนี้ว้าว คลาสสิกคลาสสิกใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
เลยเต็มเลย
อืมตรงนี้แกะแบ แบ แบ
โอ้ยเรียกดังมาก
โอ้
แม่
แบ
ใจหมดเลยแม่
น้องบิงให้ให้แกะไหมให้แกะไหมนี่นี่ดูเขากินแล้วกินแล้วมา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 
กินได้
มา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 
ใจเย็นใจเย็น
ดึง
ตัวนี้มั่ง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 
เอาไหม
โอ้ย
นี่น้องพิงจับด้านนี้
มัม
มันไม่น่ากลัว นี่เขาให้มันเต็มเลย
นะให้มันแล้วเลยเลยน้องพิงให้เขาใกล้ๆ โยนแล้วครับ <laughs> เอาพี่พิมเก็บให้น้องหน่อยครับ
ไปเอา
เขาไม่ทำอะไรหรอกค่ะ
ไม่ทำลายเขาจะกิน
เขาจะกินเขาจะกิน โอ้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าแย่งกัน
โอ้ยเขาหิวนะ
แม่เอาไว้ให้เต่าบ้าง
โอ้ยช่วยแม่จับหน่อย
อ่า กินกันใหญ่ครับตรงนี้กินกันใหญ่ครับกินกันใหญ่ครับอ่า
ช่วยแม่จับ
แบ้แบ้กันใหญ่แบ้แบ้ แบ้
เดี๋ยวช่วยแม่จับหน่อยอันนั้น
ว้าวตรงนี้เป็นสวนครับเป็นสวน นี่
โอ้เอาไม้แม่ก่อน
ฮู้ฮู้ สวยงามครับตรงนี้
ไม่กินเหรอ
ขอสักหน่อยนะโอเคขอสักหน่อยเนาะโอ้ อ่ากินอ๋อเลือกใบเลือกใบฉลาดนะเนี่ยฉลาดนะเนี่ย
มันเลือกใบนะ มันเลือกใบมันเลือกใบ
กินแต่ใบอย่างเดียวเลย กล้าไม่กินเนอะ
มันกินใบมันกินใบก้าน
กินใบอย่างเดียว
ก้านมันกินไม่ค่อยนั่น
ปาก
อ่า
ปากเหมือนเหยี่ยวเลยอ่ะ
เขาเลือกใบเขาเลือกใบเขาเลือกใบโอเคไป
ก้านให้ฝั่งนี้นะ
ก้านให้การให้แกะครับก้านให้แกะ ไป
อ่ะอย่าแย่งกันอย่าแย่ง
เดินต่อเดินต่อเดินต่อ
แม่แม่แม่อยู่นั่นแหละแม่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 
โอ้ยตรงนี้มีกวางตรงนี้กวางกวาง
เรียกแม่ชัดมาก
อุ้ย
แม่
เต่าสุคาต้าครับทุกคน เราเจอเต่าสุคาต้าแล้ว
อยากให้อ่ะ
โอ้ยเต่าสุคาต้าอยู่นี่
แม่เต่าให้
นี่เต่าให้แครอทได้ ผักบุ้งเต่าก็กินได้
นี่เต่าสุคาต้า
เต่ากินแครอท
โอ้ยขี้ก้อนใหญ่ไหมเลย เอ
อุ้ยขี้ก้อนใหญ่กว่าพิงอีกอ่ะ
อ
พิง
คนใหญ่กว่าคน
ลองดูก่อน
<laughs> เต่าสุคาต้าครับตรงนี้
มันกินแครอทมันกินแครอทไม่ใช่
มันกินผักบุ้งมันก็กิน
นี่ โอ้โหเต่าเต็มเลย อ่าเอาเอาให้น้องหนึ่งชิ้นครับน้องจะให้เต่ากิน
โอ้ย
เอาพิมพ์ให้เขาสิครับ
ปากใหญ่มาก
ให้เขากินอ้ามอ่าปล่อยเลย อ่า
ปากใหญ่อะ
อ่าให้เขากินเลยเขากินเลย
ดูดูดูเต่ากินน่าเอ็นดูจัง
เออ เอาตัวนี้มั้งตัวนี้มั้ง
มันมาแล้วตัวนี้มันมาแล้ว
กินไหม
ทานมาเร็ว
กินไหม ไม่กินนะ
ไม่ชอบหนูอ่ะ
อ๋อก็กินของหนูก็กินผักบุ้งน้อง
อ๋ออ๋อเขายกตัวแล้วเขาจะกินแล้วอ้ำ โอเคปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยวเขากินเองอ่าอ๋อกวางโอ้ยเขาโผล่หัวมันกินใหญ่เลยอ่ะเขารออ่ะ
ใจเย็นพ่อให้
กวางมันยัง
ไหนดูสิ
พ่อ
กวางมันยังกินขนมปังได้เลย
กินยาไหม
นี่
เมื่อกี้กวางเขาบอกกวางกินขนมปังได้
โอเค ว้าวอร่อยไหมครับ
น้ำลายดูดิ
อ่าอ่าให้แม่ป้อนนะอ่าแม่ป้อนมา
กวางมันกินขนมปังกินผักบุ้งได้
ฟังกินอันนี้ได้ไหม
นี่
โอ้ยดูดิเรียกแม่อยู่นั่นแหละ
นี่
ตัวน้อยหน่อย
ให้กินตัวน้อยหน่อยให้กินตัวน้อยหน่อยอ่าตัวน้อย
โอ้ยโอ้ย
ป้อนตัวน้อยเลยป้อนตัวน้อยได้เลย
มีป้อนไหม
อ่าป้อนตัวน้อยป้อนตัวน้อยตัวน้อยกินบ้างอ่า
เก่งมาก
โอเค เนี่ยตัวอะไรอ่ะ
แล้ว
ตัวอะไรเขาคือตัวอะไร
แล้วแต่ว่า
มนุษย์แอนเหรอ
อุ้ยพ่อพ่อ
อืม
พ่ พ่อ
มีมินเนี่ยนด้วย โอ้ยนี่บ่อปลาช่อนอเมซอน ปลาช่อนอเมซอนอยู่ในบ่อนี้ครับทุกคน
ของหนูให้ได้ไหมอ่ะ
อืม อุ้ย ไม่ได้ไม่ได้มั้งของเขากินเนื้อครับ นี่
โอ้
นี่ โอ้
ใหญ่เกิน หนูให้ปลาบึกได้ให้ปลาสวายได้ให้ปลาคาร์ฟได้
นี่ นี่เธอ ปลาช่อนอเมซอนตัวเบ้อเริ่มเลย
โอ้ นึกว่าพญานาค
อืม
แบบแรกพญานาคเลยอ่ะ
เขาอยู่ในบ่อนี้กันนะปลาช่อนอเมซอนน่ะ
ใหญ่มาก
บึ้มบึ้มเลยนี่
ไม่ได้ไม่ได้
ตกลงไปเรายุ่งเลยแหละเนี่ย
เนี่ยดูสิมาแล้วนี่นี่นี่ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เหมือนพญานาคเลยอ่ะพญานาค
ไม่ไอ้นี้เขากิน
โอ้
มันไม่ได้
ปลา เขากินปลาทู
มันไม่ได้
เขากินปลาทูครับตรงนี้
นู่นนู่นนู่นมีหมูป่าอยู่ตรงนู้น
ไป ไปเดินดูต่อแล้วไป วิ่งมาเลย
มันกินได้เหรอ
อ่า
แค่กินได้เหรอ
แพ้กินได้ ไอ้นั่นก็กินได้แครอทก็กินได้อ่ะ
อ่ามันกินผักกินพวกผัก
น้องพิงให้ไหมคะ
ให้ไหมดูลูกดูมันกินเก่งมากเลย
น้องพิงให้ไหม
กินเก่งอ่ะ
อ่าให้ให้เขากิน
อ่ะ มันกินเก่งมาก
อืม อ่า ให้เขากินครับให้เขากิน
เดี๋ยวเราไปแบ่งหมูป่านะหมูป่าก็กินนะ
อืม
เอากินเหรอ
หมูป่ากิน
หมูป่าก็กินครับกินหมดอ่ะหมูป่า
แค่นี้นะเดี๋ยวหมด
ไปเดี๋ยวเราไปเดินหาหมูป่าต่อไปไป
แบ่งให้เพื่อนบ้างโอเคไหมคะ
อ่าเราพิงให้มันไหม อะไรล่ะเนี่ย
มาจ้างจึง
มันกระชากดึง <laughs> ไปเรามาดูกรงหมูป่าต่อครับนี่หมูป่าเล่นน้ำหมูป่าเล่นไม่ใช่หมูป่ามันเป็นหมูหมูพันธุ์
หมูอะไร
พ่อ พ่อพ่อ
เป็นหมูอะไร
เขาคือหมูพันธุ์
ทำโผล่หัวมาน่ะ
นี่ ดูดูทำจมูกกันฟุดฟัดฟุดฟัดใหญ่เลย มีของให้เขากินไหมครับทุกคน
หมูป่ากินอะไรอ่ะ
มีของให้เขากินไหมครับ
โอ้วิ่งมาเลยเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งมากันใหญ่เลย
มันกินอะไรอ่ะ
อูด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 โอ้
นี่เหรอ
ตัวนี้นมเปื้อนปากเลย
หมูป่ากินนมหรือเปล่า
ดูดูดูทำดูเขาทำครับดูเขาทำครับโคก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 
ลูกหมูกินนมเมื่อกี้มันมีมันมีนม
ลูกหมูกินนม
แต่ว่าเราไม่ได้เอานมมา
เราไม่ได้เราไม่ได้เอานมมา
อืม
สารน่าน่ารัก
เพราะว่าที่เราไม่เอานมนะทุกคน
อ่า ว่า
มันมีหลายตัวแล้วมันตัว่นึงก็ขวดหนึ่ง <laughs> มันมีหลายตัว
ใช ไป เราเดินต่อไปทางไหนต่อครับไปทางไหนต่อ
อุ้ยนู่นมันมีนอนแช่น้ำอยู่มันร้อน
ไปไปให้สุดก่อนไหมไปให้สุดก่อนไหมเดี๋ยววนอีกทีไหม
ไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำก่อนไปเล่นน้ำก่อน
ไปเดี๋ยวเราวนมาอีกทีนะ ไป ไก่งวงขาวก็มีเห็นไหม
ไก่งวงจิกไหม
ไอ้นี่ไก่งวงนอกก็คือนอกคอกอะ
ใช่ นอกคอกครับอันนี้นอกคอก
อุ้ยพ่อแพ้มันตามเรามา
อ่าฮะ โอเค เราก็จะวนมาที่เราเราเข้าถ้ำน้ำตกตะกี้นะครับตรงนี้
อ่าใช่
นี่ตรงนี้เป็นถ้ำน้ำตกที่เราเข้ามา
โอ้ยดูเสียงเสียง
โอ้โห อันนี้ไก่งวงตัวใหญ่ไก่งวงตัวใหญ่นี่ นี่
อุ๊ยระวังตกอีกแล้ว
อันนี้ไก่งวงตัวใหญ่ครับ
โอ้ยดูตัวนี้
ว้าว
ดูเวลามันใกล้คน
มันแผ่เหรอ
ว้าว
ใช่มันพองตัวอยู่เห็นไหม
เพราะมันตามมันตาม
พองตัวใช่มันพองมันพองพองตัว
เห็นไหมมันพองตัวอยู่
พองฟุ้งเลย
อือ
อ่ามันพองตัว
เหมือนไหม
อันไหนดูสิเหมือนไหม <laughs> ทำไม
อึ่งอ่างงั้นเหรอ
อึ่งอ่าง
อึ่งอ่างพองตัว
ไป
ไปดูตรงนี้ให้สุดแล้วมันมีข้างหลังอีกนะ
ใช่มีข้างหลังอีกครับ ไป
นกพิราบเนื้อ
นี่
ตัวใหญ่เหมือนไก่เลยเนอะ
ตัวใหญ่มากนกพิราบตัวนี้
ตัวใหญ่เหมือนไก่คือถ้าดูเผินๆนึกว่าไก่
ตัวใหญ่มากเลย
มันเป็นนกพิราบเนื้อ
ใช่ครับ
มันกิน
ตัวเขาใหญ่มาก
มันกินผักบุ้งกวางตุ้งแครอทแตงกวาข้าวโพดขนมปังอะตาตากล้วยเออถั่วถั่วแล้วก็เมล็ดนะ
อืม <laughs>
<laughs> เอาแรปกันดีกว่า
เฮ้ยมันกินแครอทเหรอ
อืม
อืม
มันกินแครอทเหรอ
ไปเดินต่อ
ไป
เดี๋ยวเรายังมีต้องเดินอีกไกล
ไปต่อไปต่อ
ไป
ให้แครอทมันได้ไหมอ่ะ
โอ้โอ้ ขนมันสวยนะ
เพราะไก่มันตามพ่อมัน
มันเหมือนไก่ฟ้านะ
เออสวยนะลูกมันหางยาว
เขา เออเขาเหมือนกับไก่ฟ้ามาก
ไก่ฟ้าเอ้ยอ๋อไม่ใช่ใช่ไหม อันนั้นมันผีฟ้าใช่ไหม
ป้า
ว้าว แป๊บนึงนี่โอ้มันหันหน้ามาหาเราแล้ว
เก่งแล้วอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ในนกแก้ว
ฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยมันทำมันมันมีการเยี่ยหูฟังด้วยนะ
เตอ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 
อุ้ยตัวนี้มาคอตัวใหญ่มาคอใหญ่มาคอใหญ่
มันหาวอ่ะ ฮัลโหลฮัลโหล
นี่
สีมัน
โตแล้วแม่มันโตแล้ว
อันนี้มาคอตัวใหญ
สี่มันชัดเหมือนกับว่าใครระบายสีมันอย่างนั้นแหละ
ตัวนี้มันโต
สวยสวยสวยตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่มาคอตัวใหญ่
ตัวมันชัดเหมือนใครระบายสีมันอ่ะ
นี่
มันกินพวกถั่ว
ถั่วเม็ดทานตะวันอะไรอย่างน่
กินถั่วใช มันกิน
ี้
ปีดปีดปีดระวัง
ประมาณว่ามันกินเหมือนธัญพืชอ่ะ
มันต้อง
ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะตัวนี้ตัวอะไรแม่มีไอเหมือนมีอื้ออยู่ข้างบนหัวด้วย
ใช่ไหม
ตัวอะไร ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยพ่อมันเมื่อกี้มันจุ๊บกันอ่ะ
เหรอ
เนี่ยสอง
ไป
ใครใครมาขี้ใส่หัวมันนั่น
ไปเดี๋ยวเราเดินต่อครับทุกคน
แม่ด้านรักไก่แม่
นี่ นี่เรามาถึงไหนละหนูแคสบี้ นี่
อ้าว
หลับ
หลับเนาะ
พ่อจับได้ไหมอ่ะ
หลับหลับหลับ นอนหลับอยู่
เพลียเพลียสินะ
จับได้ไหม พ่อเมียแคทหรือเปล่า
ใช่มีเมียแคทด้วย
แม่จับได้ไหมอ่ะ เฮ้ย
โอ้
เพลียสินะ
จับได้ไหม
เคลียร์กันแล้ว
ที่จริงเขา
อ่า
ให้ได้ไหม
มันมันชิ้นใหญ่เกิน
ไม่ได้
ชิ้นใหญ่เกิน
เขาปากเขาเล็กนิดเดียว เขาให้เขากินอ่อนๆดีกว่ากินผักอ่อนๆ
<laughs> อ่า นี่
ขนมันเป็นขนมันอยู่อยู่อ้าว
<laughs>
สวัสดีจ้า
ว้าว
ว้าว ว่าไงคะ
อ่าเล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อยอ่า
ว่าไงคะโอ้ตัวนู้นนั่งอยู่สักไกลเลย
แม่มันจับได้ไหม
<laughs> ถึงถึงถึงผู้คนจริงๆ
มันจับได้
เข้าถึงผู้คน
แต่ว่า
นะ
กลัวมันไปแล้วพอเราจับมันก็หันหลังไปแล้ว
ป้า เดี๋ยวดูที่มีกรงอะไรอีกดูกรงกรงอะไรอีก มีกรงอะไรอีก
โอ้มันตามมันดูมันตามมันดูมันยืนมองมันยืนมอง
นี่อ๋ออันนี้เป็นกรงไก่ โอ้ยกรงนกนกพิราบไม่ใช่กรงไก่ อันนี้เป็นนกพิราบอีกพันหนึ่ง
ตกใจตรงนั้นเป็นอีกัวน่า
ไหน นี่ตัวอะไรครับ
อีกัวน่า
ไม่ได้ดูเลยอ๋อเป็นตัวอีกัวน่าตรงนี้
น้องเดินอยู่ข้างบนเมื่อกี้รีบลงให้ไว
นี่อันนี้เป็น นกพิราบอีกหนึ่งสายพันธุ์นี่ อันนี้ไก่งวงไก่งวงไก่งวงเผือก ไก่งวงเผือกอันนี้ไก่งวงเผือก
ตรงนี้แหละน่ากลัวนะ
นี่เป็นร้านกาแฟสดนะครับทุกคน
มันมีรถขี่ด้วยไปเปล่า แม่รถขี่ด้วยนะ
ไป เราเข้ามาในร้านกาแฟสดแล้ว นี่ โอวอนโวรุ่นเก่าครับทุกคน <laughs>
อ๋อเป็นสไตล์ วินเทจ
ใช่
วินเทจ
โอ้ยตรงนี้เป็นสวนสวนเด็ก สวนฟาร์มสวนแกะสวนแกะ แกะเต็มเลยอ่ะ
เห็นไหมสไปเดอร์แมน
จับได้ไหมอ่ะ
อุ้ย
กระต่ายให้เขากินหน่อยดิให้เขากินได้ให้กินได้
กระต่ายกินแครอท
ให้กินแครอทได้
กระต่ายชอบเลยแหละอ๋อมันเห็นเราถือตะกร้ามา
นี่ ใช่
แล้วมันมาขอ
นี่
น่ารักเชียว จับได้ไหมอ่ะ
จับหลังได้จับหลังได้เบาๆลูบเบาๆอ่า
ได้
อ่า ลูบเขาเบาๆลูบเขาเบาๆลูบเขาเบาๆได้ ลูบเขาเบาๆได้ครับอ่าลูบเขาเบาๆเขาจะได้ไม่กลัว เออ อ๋อกระต่ายเขาอยู่ตามแถวนี้กัน
เอามันอยู่ใต้ท้องรถอ่ะ
ใช่อยู่นี่ตัวนึงอยู่นี่ตัวนึงนี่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 
อุ้ยเธอแอบมาอยู่ตรงนี้นี่เอง
อ่าอ่าให้เขากินหน่อยให้เขากินหน่อย ว้าว
อย่าข้าวกระโปรงนะ
ตรงนี้น่าสวย
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ะต้องไหว้ก่อนต้องไหว้ก่อนไหว้ก่อน
ว่ายว่ายว่ายขอกินหน่อยนะคร
ไหว้ก่อนไหัว้ก่อนไหว้ก่อน
บขอกินหน่อยครับ
ไหว้เป็นไหม ลองไหว้ก่อนให้มันไหว้
น้องน้องชูตัวไม่ไหวเพราะน้องตัวหนักน้องอ้วน
<laughs> ไปครับ เรามาเจอ แฮมเบอร์เกอร์ยักษ์ ฝั่งนี้มีสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดด้วย ว้าวเต็มเลย
โอ้สวยมากภาพสวยมาก
ดูครับ
น้องพิงมายืนข้างสโนไวท์ตรงนี้แล้ว
นี่สโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดเต็มเลย
ว้าว
สวยสวยสวยครับตรงนี้สวยจัดสวยมากเลยอืม
อ่ารถนี้นั่งได้นั่งได้
โอเค ไป แล้วมันวิ่งได้เหรอ
นั่งจะนั่งน่าจะนั่งโชว์เฉยๆป่ะ
ใช่ น่าจะเป็นรถนั่งเฉยๆนะ
นั่งโชว์สวยๆป่ะ
แต่ว่าทำไมคันนั้นมันแบบเหมือนมันวิ่งได้เลย
อืม
เฮ้ย เฮ้ยมันมีเสียง
เฮ้ย
เหยียบดิเหยียบดิ
เหยียบพี่เหยียบ
ดูสิไปไหม ไปไหมอ๋อไม่ไป
เฮ้ยมันมีเสียง
ต้องสตาร์ทอยู่หรือเปล่า
โอเค อ๋อ มันน่าจะนั่นเฉยๆ แค่ แค่ล้อหน้ามันเลี้ยวได้ครับ
ไม่มันทำมันทำให้เราแบบว่าดีใจเล่น
อ่า <laughs>
มันไปไม่ได้อะ
ถ้าขับได้ป่านนี้น่าจะไม่มีแล้วไม่ดีไม่เหลือหรือเปล่า
น่าจะ น่าจะวิ่งกันทั่วฟาร์ม
เออถ้าขับได้ป่านนี้น่าจะหมดแล้ว
<laughs> ว้าว ตรงนี้สวยมาก เขาจัดสวย เขาจัดสวย
ตรงนี้สวยจริง
เขาจัดสวยมาก
อ่ะ รับกาแฟอะไรดีเอ่ย
อะไรคะรับอะไรคะ
เอาคาปูชิโน่ร้อนครับทุกคน
คาปูชิโน่ร้อนนะคะ
อ่ะคาปูชิโน่ทำ
คาปูชิโน่ร้อนค่ะ
คือตรงนี้มีที่ทำครบเลยนะ
นี่ค่ะออเดอร์ตอนนี้
อืม
อ่า
ค่ะคาปูชิโน่ร้อน
มีที่ทำมีแก้วมีอะไร แก๊ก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 
เอานมมาใส่ก่อนนะคะ
แก๊กแก๊กแก๊ก
เอานมมาใส่
อ่ะ ชิมเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
ชิม
อืม
ทั้งทั้งหมดสามสิบเก้าบาทนะคะ
อ่าครับเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้ครับ
อ๋อคิดเครื่องเครื่องคิดตังค์เครื่องคิดตังค์
อ่า จ่ายตังค์สามสิบเก้าบาทครับ
ขอบคุณค่ะ
จะอยู่ข้างหน้า
ไปครับ
ลูกเวลาเดิน
เดี๋ยวเราทะลุสวนสนุกเด็กน้อยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวข้ามไปดูฝั่งนู้นว่ามีอะไรต่อไป
ตัวอะไรอ่ะ
นกเหมือนกันอันนี้ อุ้ย ของเล่นเขาสไลเดอร์เขาสีสวยมาก <laughs> สดสด
แต่แล้วแต่ตรงนี้จะร้อนนิดนึง
จะร้อนจะร้อนช่วงนี้จะร้อน
อ่ามันจะยังร้อนอยู่
ร้อน ร้อนไหมคะ อ่ะลองดูซิร้อนตูดไหม
ตรงนี้มันก็คือไดโนเสาร์ไดโนเสาร์แหล่งไดโนเสาร์
อ่ะ ลงมาลงมาลงมาอ่ะลงทางนี้ดีกว่าโอเคทางนี้อาจจะไม่ค่อยร้อนมาลงมา วืดวืดว้าว
อ่าฝั่งนี้ไม่ร้อนถ้าฝั่งนู้นน่าจะร้อนตูด
อ่า ฝั่งมันน่าจะร้อนตรุดหน่อย อ่าอันนี้น่าจะร้อนนะเราลองดูลองดูลองดู
อ่าเสบเลยแหละ เสบก้นเลยแหละ
เอามา อันนี้ไอ้ลงตัวเขียวนี่ลงตัวเขียวนี่ลงตัวเขียวนี่
ไม่ร้อนเลย
อ่ะลงมา
ร้อนไหม
วืด <laughs> ร้อนนี่นี่
ว้าว
<laughs> ไปดูซิปีนป่ายยังไงไป ปีนป่ายขึ้นไป อืมขึ้นแล้วครับ อ่าฮะ แล้วเขาให้สไลด์ลงไปด้วยนะ
ร้อนมือ
<laughs> ร้อนมือ
ไม่ใช่หมายถึง
โอเคไปลงมา
มันมีอีกตรงนึงตรงนั้นอะ
ไป นี่ว้าย เห็นไหมเขานอนแช่น้ำสบายใจเลย
น่าจะเย็นน่าดู
อ่าน่าจะเย็นน่าดูเลย นี่ครับ อันนี้รถไฟกิ้งกือ <laughs> รถไฟกิ้งกือ
ไฟรถไฟ
เหรอ คงขับร้อนนะ ร้อนมากเลยครับตอนนี้
ที่ขับมันจะร้อน
ใช่
ตอนนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย